DELTA มีการประกาศกำไรสุทธิออกมาเนี่ยมากกว่าที่เราและตลาดคาดการณ์ไว้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าสินค้า เอ ไอ related เนี่ยค่อนข้างจะมี Gross margin ดีกว่าที่คาด ทำให้เราเนี่ยมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรปีนี้กับปีหน้าขึ้น แต่เรายังคงแนะนำ Neutral นะครับ เนื่องจากว่าราคาหุ้นก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอยู่แตะระดับ พี อี หกสิบ เท่า สำหรับประเด็นหุ้นนะครับ ประเด็นแรก DELTA ประกาศกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหก พันล้านบาทนะครับ ในไตรมาสที่ สอง เพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับ จากยอดขายที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะ เอ ไอ related product นะครับที่มี margin สูง เติบโตค่อนข้างแรงตามกระแสการเพิ่มขึ้นของ Generative เอ ไอ ทำให้รายได้รวมนะครับของตัว DELTA เองเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับทำให้ดึง Gross margin โดยรวมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทั้ง Portfolio เนี่ยก็เพิ่มขึ้นอยู่ระดับ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสที่ สอง จาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ หนึ่ง แล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สอง ปีที่แล้ว ตัว Gross margin เองเนี่ยก็ถือว่าทำสถิติสูงสุด เช่นเดียวกับกำไรสุทธิเช่นกันนะครับที่ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อันที่สองนะครับคือแนวโน้มเราคาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ half on half ในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้นะครับจากการเร่งผลิต เอ ไอ related product นะครับอย่างต่อเนื่องตามความต้องการที่ยังค่อนข้างสูงมาก คาดว่าสัดส่วนรายได้ของ เอ ไอ เนี่ยก็จะไปแตะระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้รวมนะครับภายในสิ้นปีนี้นะครับจากเดิมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเขาอยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Gross margin เองเนี่ยที่สูงเนี่ยก็ชดเชย royalty fee ที่เขาต้องจ่ายให้กับ DELTA ไต้หวันได้สำหรับภาพทั้งปีเนี่ยตัว DELTA เองเนี่ยเขาก็มีการให้ภาพเป้ายอดขายนะครับว่าจะโตประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เทียบกับครึ่งปีแรกเนี่ยที่เติบโตไปแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะถือว่าอยู่ใน range ในส่วนของตัว gross margin เองเนี่ยเขาก็ยังคาดการณ์ว่าจะอยู่ใน range ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งครึ่งปีแรกเนี่ยไป ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ยัง conservative เนื่องจากว่าค่าเงินบาทเนี่ยคาดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะไม่อ่อนเหมือนกับครึ่งปีแรกนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าค่าเงินบาทอ่อน positive ต่อบริษัทนะครับก็จะบวกประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ gross margin ทุกๆ หนึ่ง บาทที่อ่อนค่านะครับ โดยรวมนะครับสำหรับตัว DELTA ยังค่อนข้างโอเคสำหรับ Operation นะครับ ก็ยังมีความเสี่ยง ความเสี่ยงเนี่ยที่เรา list มาได้ก็คือจะมีการพึ่งพาลูกค้าหลักรายเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ที่ส่ง order เอ ไอ related product เข้ามาให้ ผลิตเนี่ยก็ ผลิตให้กับลูกค้าเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับก็คือ NVIDIA นะครับ อันนี้บอกได้เพราะว่าในสไลด์ของ NVIDIA เนี่ยก็จะมี DELTA เข้าไปอยู่ใน Presentation เขาด้วยนะครับ ถ้า เอ ไอ related power supply ถ้าจบรอบเนี่ยทุกคนลงทุน generative เอ ไอ ไป ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะทำให้การพัฒนาการลงทุน Infrastructure เนี่ยก็หายไปนะครับ ก็ทางนั้นถ้าหายไปเนี่ยก็รายได้แล้วก็กำไรตรงนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับ อันที่สองคือรัฐบาลไทยตอนนี้เนี่ยก็กำลังพิจารณาออกพรบ Global Minimum Tax นะครับที่ต้องเก็บภาษีกับบริษัทข้ามชาติที่มีฐานการผลิตในไทยนะครับให้จ่ายขั้นต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายภาษีขั้นต่ำ ซึ่ง DELTA เองเนี่ยจ่ายภาษีอยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ดังนั้นในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งยังไม่ชัดเจนนะว่า criteria เป็นยังไง ล่าสุดก็คือจะบอกประมาณเริ่มต้นปีหน้า แต่ว่าอาจจะยังไม่ confirm โดยรวมเนี่ยเราก็มีการปรับประมาณการกำไรของตัว DELTA ขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้นะครับ แล้วปีหน้าขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ผลการงานของ เอ ไอ Product ที่ค่อนข้างดีกว่าคาดนะครับ แล้วก็ปรับเพิ่ม Gross Margin เนี่ยขึ้นมา ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ แล้วก็ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า จากเดิม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเป้าหมายใหม่นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บาท จากเดิม แปดสิบสาม บาท อิงบวก ศูนย์จุดห้า Standard Deviation ของ พี อี Mean อย่างไรก็ตามเรายังคงแนะนำ Neutral นะครับ เนื่องจากว่าราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป ตอนนี้เทรดอยู่ที่ระดับ พี อี หกสิบ เท่าแล้วนะครับ หรือว่าบวก ศูนย์จุดห้า Standard Deviation ของ พี อี Mean ครับ